กลับมาอีกครั้งกับ part เออเท่าไหร่วะ เออ part เจ็ดนะฮะ ก็หลังจากที่เล่นกับจาว เอ้ย เออ เล่นกับจาวแล้วก็ What the Hell นะหรือพี่ผมนะฮะ ก็ไม่ได้สร้างเลยนะ เพราะผมเอาแต่สร้าง map นี้นะฮะ สำหรับการ cast part เจ็ดนะฮะ เราจะมาเริ่มกันที่อุปกรณ์ไหนดีวะ
เราก็ไม่รู้
ก็ฟังเพลงนะ เพลงมันฮาดีนะฮะ แต่จริงตรงนี้มันเป็นที่เกิดเป็นโกโก้คันนะฮะ แต่ว่า ผมได้ทำไปในคลิปที่แล้วนะ และเพิ่งจะพบข้อบกพร่องนะ คลิปเสียงมันไม่ออกนะฮะ ตรงนี้ก็อดดูไปซะนะฮะ แต่จริงมันโกโก้คันจนเป็นหลุมขนาดนี้นะ คุณคงจะรู้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แต่ก็ช่างมันนะฮะ โกโก้คันกากนะฮะ เดี๋ยวจะโชว์โกโก้คันของจริงให้ดู โอ้เพลงมันกวนตีนนะทำแหลกนะฮะ เป็นเพลงดัดแปลงที่ผมเอามาจาก YouTube นะฮะ แล้วก็โหลดมาแปลงไฟล์นะฮะ ก็ นี่คือปืนใหญ่นะฮะ ธรรมดานะฮะ ตอนแรกนะ คุณก็กดตรงนี้ มันจะจุดรังเพลิงนะฮะ แป๊ะหนึ่งดอกนะ แล้วก็รอแป๊บแล้วก็มากดตรงนี้นะ เราจะจุดชนวนแล้วก็ยิงชนวนออกไปโน่นนะ ตุ้มไปแล้วนะฮะ มันเหงา เกินไป อย่ารู้อย่าละไหนกา เฮ้ยชอบชอบชอบ อ๋อ อันนี้ก็เนื่องจากผมโชว์นะฮะ แค่บรรจุกระสุนเพิ่มนะ ต่อไปก็ วิธีฆ่าหมูอย่างกากๆนะ เฮ้ย เมื่อกี้คงได้ยินนะว่าตัวตัวใครมาเป็นคู่เกย์นะฮะ เพลงมันเกรียนดีนะ ผมก็เลยโหลดมา ไอหมูเฮงซวย นี่ กาใคร เฮ้ย นี่มันบ่อน้ำไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ ตกไปต้ม เฮ้ย ไม่ตกอะพังแม่งเลย ต้มกับเป็นโก้คันนะฮะ แบะนะฮะ ไม่ทางขึ้นมาได้นะฮะ บ่อน้ำนั้นแบบ ขนาดไอ้จาวลงไปยังจมนะฮะ ยังไงมันก็จมแล้วแม่งกากนะฮะ คุณคงเลยสงสัยทำไมหมูบ้านผมเยอะนะ ผมใช้เครื่องผลิตหมูนะ ซึ่งจาวก็ใช้ไม่เป็นนะ แม่งกากนะ เกิดทีเกิดห้าหกตัวนะฮะ แถมมีไอ้พวกอินดี้ผสมเข้ามาด้วยคือไก่นะ ไก่ไก่ไก่ เออเออ ครับเป็นโกคันไปเลย ต้มหมูโดนเผาครับย่างสด โอ้ยโดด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  เออโดนเผาอย่างทรมานโดนเผาอย่างทรมาน บาปป่ะวะเนี่ยทำเนี้ยตายอย่างทรมานนะ ต่อไปก็ ดูเครื่องผลิตชาวอินดี้กันนะฮะ เรียกชื่อหนึ่งว่าไก่นะ เครื่องผลิตชาวอินดี้นะฮะ พวกไก่นะฮะ นี่คือเครื่องผลิตชาวอินดี้นะ
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวั
ที่แป๊บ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  ทำกระแสไฟฟ้าให้รวนก่อนนะฮะ แปะรวนแล้วนะ แล้วก็ปึ๊บ แล้วมันก็จะยิงไข่ออกไปนะฮะ ไข่ผลิตไก่นะฮะ ก็คือไอ้พวกไก่ชาวอินดี้ทั้งหลายนะฮะ แปะแปะออกมาเต็มเลย โอ้ไก่เกิดมาเต็มเลยนะฮะ ออกมาเต็มเลยนะฮะ แปะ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 มาสี่ห้าตัวนะเร็วมากนะ ก็ปล่อยให้มันผลิตไก่ต่อไปนะฮะกูอยากเอา ที เอ็น ที ไปบึ้มไก่แม่งให้หมดเลยนะพวกอินดี้นะฮะ เลื่อนโดนยิงเลื่อนไม่ลดนะโอ้เกิดต่อหน้าผมเนี่ยนะฮะ เออมันเป็นใครมาเป็นคู่เก๋ ที่ทำให้ฉันเดียวดายต่อไปก็ อย่างสุดท้ายนะฮะ ก็คืออย่างนั้นฮะปืนใหญ่รุ่น Limited Edition นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะฮะ ยิงให้ดูหนึ่งดอกนะฮะ โอ้ย แหลก แหลกนะฮะแล้วพวกคุณต้องใจเย็นๆนะ เออผมขอตัดทางก่อนนะ ที่ที่ผมต่อไอ้พวกรถไฟเข้าไปนะฮะเดี๋ยวคุณก็รู้นะว่าผมจะทำไงเพราะผมหลังจากยิงปืนใหญ่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เพราะมันสามารถดัดแปลงไปยิงอย่างอื่นได้นะ โอ้เครื่องผลิตชาวอินดี้หมดนะฮะ เม็ดออกไป เอ้ยใช่ป่าวะ เออใช่ใช่ใช่ เอ๊ะเครื่องผลิตค่ะ เครื่องปืนใหญ่รุ่น Limited Edition อันนั้นปืนใหญ่รุ่นเล็กนะที่ผมยิงไปนี้ยิงที่สามดอกรวดนะฮะ Limited Edition นะฮะ วงจรเยอะกว่าเดิมนะฮะ ใช้เวลาสร้างนานอยู่เหมือนกันนะเพราะไปดูใน YouTube นะฮะแม่งงงนะฮะ ตอนนี้ผมเข้าใจวิธีสร้างหมดแล้วนะฮะ ก็วิธียิงนะแล้วคุณก็เดินมาแล้วก็วางเสา เฮ้ยวางไหนดีวะ แม่งไม่มีที่วางนะเราคงต้อง แม่งแหลกเว้ยวางไปเลยวางนี่วางนี้ก็ได้ ทุบทิ้งก่อนนะแล้วก็วางนะ วางดีเออแล้วมันก็จะจุดชนวนนะฮะ แล้วมันก็จะยิงต้มสามดอกรวดนะฮะ ปุ่มไประเบิดในรูนะฮะ ติดเข้าไปหน่อยไม่สวยไม่สวยไม่สวย แล้วเราก็จะมาทำการดัดแปลงนะฮะ โอ้ยแหลก ดัดแปลงดัดแปลง อันนี้ฮาครับอันนี้ เกิดเป็นโกโก้คันเลยนะอันนี้ เกิดเป็นโกโก้คัน และ เราไปหาผู้ทดสอบมาคนหนึ่งนะฮะ โอ้ยแหลก เออบรรจุกระสุนแล้ว โอ้ยแหลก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 ใจเย็นนะฮะเครื่องมันกากนะฮะเพราะโปรแกรมช่วยพูดนะทำให้แหลก วาง เบ็ดอยู่ไหน ฟิชชิ่งนะฮะจะเอามาตกหมูนะเอาไว้ตกปลามาตกหมูนะ โอ้ย อะไรนักหนาวะ ไม่สู้ ลากหมูมาตัวนึง เฮ้ยปลาไม่ออกแหลก ลากมาแล้วครับเฮ้ยเราก็เกิดเป็นโกคันไปเลย เดี๋ยวดูนะวิธีเกิดเป็นโกคันนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูสองรอบนะเพราะทุกคนรอบแรกอาจจะไม่ชัดนะ มันต้องทำหลายๆรอบนะเกิดเป็นโกคันครั้งนี้นะไม่งั้นไม่หา เดี๋ยวดูการเกิดเป็นโกคันนะหมูเข้าไปที่รังปืนนะฮะ แล้วก็ตุ้มเกิดเป็นโกคันนะฮะลอยไปเลยนะฮะ จริงๆเขาไม่เขานิยมทำนี้นะเป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะฮะแต่ผมชอบนะฮะ <laughs> บรรจุกระสุนใหม่นะคราวนี้จะ เอาพวกอินดี้มาใส่ดูมั่งนะฮะไก่นะฮะไอพวกไก่นะ จะลองเอาพวกอินดี้มาใส่ดูนะ พวกไก่ได้บินหายสาบสูญไปนะ ได้ไม่ต้องไปอยู่มาเกิดในโลกนี้อีกนะโอ้ยแลก โอ้ยแลกเป็ดแลกเป็ด คุณนิกรอผมไปเล่นออนไลน์เขาอยู่นะเพราะว่าผมต้องได้แคสใหม่นะ โอ้ยเดินไม่ได้เลยเว้ย แหลก อ่านิกกูใกล้แคสเสร็จแล้วเราก่อน เพลงจบปุ๊บหายแหลกเลยนะ
อ่าฮะ
Listen playing my Unji story เกี่ยวกับขี้นะเพลงนี้นะผมชอบนะเฮ้ยเมื่อกี้ไก่
And I go
ไก่ เฮ้ยไม่โดนเอาไก่มา กูจะฆ่าชาวอินดี้
ฉันกินละมุดเข้าไป
ได้ไก่แล้ว
ช่อและฉันก็เดินไปท้อง
โหไก่แม่งบินหนีนะเจ๋งนะ ต่อต้านชาวล็อกนะไอไก่ตัวนี้นะเฮ้ยอย่าหนีลงรูดิ
ละมุดของ
โอ้โหขึ้นยาก
ฉันก็เริ่มจะพูดละมุดจะมาอื้อเกิ
แม่งไก่ตัวนี้นะขัดขืนชาวล็อกนะ โอ้ย
เดอาโย
ก็ ไม่ต้องไปสนมันนะ ผลิตตัวใหม่มาก็ได้นะโดยการปาไข่ตกที่พื้นนะแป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 ะนะ แล้วมันก็จะฟุกโผล่มาตรงตัวได้แล้วฮะ ไก่ คุณคือผู้โชคดี เฮ้ยลากไม่ได้เฮ้ยอย่าหนีลงกองเพลิงไม่อย่าคิดสั้น ไม่คิดสั้นไปแล้วนะเราคงต้องหาตัวใหม่ก็ได้เลยนะ หลังจากที่ตัวนั้นคิดสั้นไปแล้วนะ อ่าไก่บรรจุชาวอินดี้เรียบร้อย กระสุนอินดี้นะฮะก็ไปเลยกระสุนอินดี้ เตรียมไปทัวร์ท้องฟ้าได้เลยอยากบินนักใช่ไหม ก็คือปีกแกเลยนะฮะสงสัยเขาอยากจะบินนะฮะ ก็ผมก็จัดให้นะฮะอยากบินใช่ไหมนะฮะ ตูมบินเร็วมากนะบินเร็วกว่าหมูอีกนะฮะเนื่องจากเขามีปีกนะฮะ ก็ขอจบการแคสเกมเท่านี้นะเดี๋ยวไอ้นิกมันจะว่านะถ้าไปไหนนานนะฮะ
ยังไม่เคยอันไว้อยู่